สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมาพ้อกันอีกคือเก่าค่ะพี่น้องคะมาพ้อกันในตอนเย็นๆค่ะพี่น้องคะตอนเย็นว่าซั่นประมาณทุ่มครึ่งแล้วล่ะเกือบสิสองทุ่มแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะบ่เย็นดอก มันสิมืดแล้ว แต่ว่าทางนี้มันก็สิแดดออกนะคะแดดออกยามยามค่ำๆเนี่ย ทางเยอรมันก็ยังมีแดด ช่วงนี้มันเป็นซัมเมอร์พระอาทิตย์มันก็สิตกดินช้าแน่นะพี่น้องคะสิพาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกอยู่ระเบียงบ้านนะคะปลูกบักพริกไว้มีอยู่สองต้นบ่แม่นสองต้นหรอกพี่น้องปลูกไว้หลายต้นอยู่แต่ว่าบักพริกสองต้นนี่มันของปีที่แล้วมันแตกยอดออกก่อนแล้วก็มันก็ออกหน่วย แล้วมันก็สุกก่อนไอ้ปลูกปีนี้กำลังต้นน้อยๆหนึ่งบ่ได้สุกบ่ได้ออกดอกซ้ำแต่ว่าสองต้นนี่มันออกดอกก่อนแล้วก็เป็นหน่วยไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งบักพริกปลูกไว้อยู่ระเบียงบ้านค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะบักพริกพี่น้อง สิมาเก็บบักพริกสองต้นนี่แหละ มันก็สิบ่ค่อยกิ่งก้านหลายดอกพี่น้อง ตอนแรกมันกิ่งก้านหลายหลายพี่น้อง ดกนำบาดนี้ลูกเห็บมันมาตกเนาะ ตกแบบบุมบัมบุมบัมมีแต่ลูกใหญ่ๆพริกก็หักบาดนี้ก็เหลืออยู่ส่ำนี่ เสียดายค่ะพี่น้องค่ะ สิพามาเบิ่งระเบียง ระเบียงบ้านกับระเบียงที่เคยปลูกทุกเทื่อนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ผักกาดหิน แต่มันแก่แล้วก็สิมี อันนี้ก็เหลือผักสลัดพี่น้องค่ะ ผักสลัดกำลังงามๆ ปลูกบักพริกแซมสองสามต้น อันนี้กะหล่ำดอกพี่น้องค่ะกำลังห่อกะหล่ำเอ้ยบ่แม่นกะหล่ำดอกกะหล่ำแหมพี่น้องบ่แม่นกะหล่ำดอกกะหล่ำกำลังสิห่อปลูกไว้สองกระถาง กระถางหนึ่งสี่ต้น กระถางหนึ่งสองต้น อันนี้ก็ผักขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายเนาะบ้านเราเอิ้นขึ้นฉ่าย แล้วก็ผักอีตูกำลังออก อีกระเบียงหนึ่งก็ปลูกคือกันค่ะพี่น้องค่ะ สิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งระเบียงฝั่งนู้นนะพี่น้อง ระเบียงอีกด้านหนึ่งพี่น้อง มาทางนี้ก็แดดจ้าจ้า เบิ่งเนี่ยแดดสว่างจ้าเลยพี่น้องค่ะ แต่ว่าฝั่งผุนมันก็จะมีฮ่มๆนะเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ นี่ค่ะผักฝั่งนี้ อันนี้กะเพราพี่น้องค่ะ อันนี้โหระพาเขาบอกว่าบ่ให้ปลูกกะเพรากับโหระพาใกล้ๆกัน มันบ่มีพื้นที่หลายก็เลยปลูกนำกันก็มันจักสิออกมาเป็นจั่งใดล่ะ อันนี้ก็ต้นบักพริกนะพี่น้องค่ะ บักพริกกำลังใหญ่กำลังออกดอกสองสามต้น อันนั้นก็มะเขือเทศพี่น้อง มีต้นมะกรูดน้อยต้นหนึ่งพี่น้องคะนี่ หมู่เอาให้ แล้วก็อันนี้ก็ต้นมะพริกนะพี่น้องคะปลูกหลายอยู่แต่มันพอใหญ่ๆฝั่งนี้ มีหอดหัวจิงไข่ด้วยพี่น้อง นี่ หัวจิงไข่ต้นหนึ่ง ฝั่งนี้กับผักบุ้งก็เก็บกินเบิดแล้วพี่น้องคะเหลือแต่ ยอดน้อยๆมัน นี่ล่ะค่ะพี่น้องฝั่งนี่ ปลูกผักได้หลายแน่แล้วก็มีแดดงั้นสิออกงามกว่าฝั่ง ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นมันมีโฮม ไปค่ะพี่น้องสิไปเก็บบักพริก อ๋อลืมให้พี่น้องเบิ่งอีกต้นนึงพี่น้องค่ะนี่ กระถางนี่นะพี่น้องผักผักพายผักแพรว ผักแพรวนะคะผักแพรวบ้านเฮาเนาะ มีอยู่กระถางหน่อยนึง บ่คันได้กล้าเด็ดกินอยู่พี่น้องกำลังแตกยอด มันหน่อยหลายย่านมันตาย งามงามพี่น้อง พริกชี้ฟ้าค่ะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะตายแล้วเด้อพี่น้อง มันมีแต่ต่อแม่นมันแห้งเหลือแต่ต่อ พอเขามาปีใหม่มาแตกยอดออกมาเซย นะได้เก็บกินเสยเลย หน่วยใหญ่อยู่เด้อค่ะ เผ็ดย้อนอยู่เด้ ประหยัดอยู่หลายคาบอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่กินเผ็ดบ่ค่อยเผ็ดคัก เพราะว่าบ่ค่อยได้กินเผ็ดแล้วพอใส่สี่ห้าหน่วยนี่ก็เผ็ดเผ็ด ก็เลยบ่ค่อยเปลืองปานใดกับบักพริก อันนี้คนละพันธุ์พี่น้อง คือเป็นพันธุ์แบบว่าเป็นช่อเป็นช่อ นี่ จักเขาเอิ้นพริกอิหยังหรอกมันเป็นช่อเป็นช่อขึ้นมา หน่วยแบบนี้เผ็ดเผ็ด หน่วยน้อยๆนี่เผ็ดคือหยังนะ โอ้ยอันนี้มันสุกคักแล้ว นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะพริกสองต้นนะคะ พอได้กิน ค่ะแวะมาทักทายซื่อๆพี่น้องเดี๋ยวสิลืมกันเนาะ โดนๆแวะมาเทื่อนึงนั่นล่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ พอกันซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่คือเก่ามื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องคือเก่าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้อง